สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก Mod หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง ในตอนที่ สิบห้า กันต่อนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปจับสัตว์ตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วก็ไปสู้กับมังกรกันต่อเลยจ้าทาดา และนี่ก็คือฟาร์ม golem ที่เราทำไว้เมื่อคราวที่แล้วค่ะ
โอ้โหชูชา
อาจจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเยอะสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็พอถูไถไม่ได้นะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เหล็กเยอะแยะมากมายจนเกินไปอะเนาะ ถ้าแบบว่าต้องการเอาเหล็กมาสร้างบ้านหรือว่าทำอย่างอื่นเนี่ย อาจจะต้องทำฟาร์มที่แบบว่าหลายๆชั้นหรือใหญ่กว่านี้นะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง biome taiga กันแล้วนะ เรากะว่าจะมาเก็บเบอร์รี่ไปปลูกกันนะคะ แล้วก็ตามจับเจ้าสุนัขจิ้งจอกเลยค่ะ
โอ้ว้าวเราจะมีเพื่อนใหม่กันอีกแล้วเหรอ
ได้ข่าวว่ามันมีสุนัขจิ้งจอกอีกสีนึงด้วยนะ สีออกตัวสีฟ้าๆ
แค่นี้ยังเต็มบ้านได้พอใช่ไหม
เฮ้ย เราต้องสะสมเป็นคอลเลกชันดิ เฮ้ย มันอยู่แถวไหนเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นตัวสีส้มแวบๆนะคะ แต่ว่าตัวสีฟ้าเนี่ยเรายังหาไม่เจอเลยเนาะเอ้ยระวังตกนะ
เฮ้ยเบาๆนะอ้อมอย่าเดินแรงเดี๋ยวมันได้ยิน
มันมีหน้าผาอยู่แถวนี้ระวังตกด้วยนะ นี่เราต้องอ้อมมาทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ใช่อีกา
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
เฮ้ยอะไรแวบๆ เฮ้ย ตัวสีฟ้าๆ ไอ้เจ้าตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันก็คือจิ้งจอก phantom นะคะ
โอ้โหไวจุง
ไอ้แต่ว่ามันบินไม่ได้เหมือน phantom นะ แต่ว่ามันแค่ในตาที่เหมือน phantom นะคะ แล้วก็สีขนเนี่ยก็เหมือน phantom เนาะ แต่ว่าน้องน่าจะมีความสามารถเหมือนสุนัขจิ้งจอกปกตินะคะ น้องชอบกินนี่เลยค่ะ กระดูกนะคะ หรือว่าเนื้อไก่ก็ได้นะ
เอ้ยน้องจ้องแล้วน้องจ้องแล้วมากินเบอร์รี่มาจะสีส้มมาเร็ว
แต่ว่าถ้าเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวสีส้มแล้วก็มันก็จะกินเบอร์รี่ตามปกติของมันนะเนาะพี่แกพี่เคน เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดกับดักแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เคไปจับสีส้มก่อนนะ
พี่เคนจับสีส้มนะ เดี๋ยวเขาจับตัวสีฟ้าเอง เฮ้ยดูดิ มันออกโทนสีฟ้าฟ้าสีม่วงๆนะเนี่ย
มาเร็วมาโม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 
โอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งตัวแล้วดูตามันดิ ดูตาของน้อนดิ
โอ้ไหวจุงเลยอะตามไม่ทันเลย
ตาน้อนน่ะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเลยนะ เอ้ยเหมือน phantom เลยอ่ะ <laughs> มาเลยมาเลยทางนี้ แล้วก็เดี๋ยว
หาได้แล้วหนึ่งตัว
เล็งอีกตัวก่อน เล็งก่อนเล็งก่อน เออเดี๋ยวกันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เฮ้ยหลายตัวหลายตัว เฮ้ย จับได้ไหมเนี่ย น้องจะหนีเราหรือเปล่าอ่ะ น้องท่าทางไม่ค่อยสนใจกระดูกกับเนื้อไก่เลยอ่ะ
หาได้อีกตัวแล้วได้สองตัวแล้วอ้อม
เฮ้ย น้องคาบอะไรในปากอ่ะเอาเร็ว อยากกินเนื้อไก่อะเปล่าอุ้ยแอบงีบด้วยเหรอ แอบนอนกลางวันด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยจับได้อีกตัวแล้วเอาไปแค่สองตัวก็พอเนาะ
เป็นไงบ้างได้ป่ะได้ป่ะ เย้ชโยได้ครบคู่นะสองคู่เลย
เฮ้ย นั่นแหละ เอาไปแค่นั้นละพี่เคน เดี๋ยวเอากลับลำบากนะ ไปเลยพี่เคน ได้ยัง จะกลับบ้านแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหน่ารักจุงทำไมของอ้อมตาสีเขียวอ่ะเอเลี่ยนปะเนี่ย
ไม่ใช่น้องเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ phantom อ่ะ มี skin ของ phantom อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาน้องกลับบ้านกันก่อนนะคะ ไปเก็บน้องไว้ก่อนเนาะ วันหลังว่างๆนะคะ เราก็จะมาทำฟาร์มเบอร์รี่จากสุนัขจิ้งจอกกันเนาะ
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
มาเร็วทางนี้ทางนี้ <laughs> น่ารักมากเลยอะดูดิโอเคแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว อย่าให้น้องหนีนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ถ้าน้องหลุดนี่น้องเตลิดไปเลยนะ เพราะว่าน้องวิ่งไวมากเลย
โหอย่าทำหลุดแถวนี้นะตามจับไม่ได้นะอ้อม
เอาน้องไปใส่ไว้ในห้องกระจกก่อนเป้า
ได้เลยหลังข้างๆตัวที่แล้วเนาะ
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างบ้านให้น้องอยู่เลยนะเอ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วตู้กระจกของเรา
นี่ไงเรายังมีห้องเหลือ
ใช่เรายังพอมีห้องเหลืออยู่บ้างเนาะให้น้องเนี่ยพักผ่อนอยู่ในห้องนี้กันก่อนนะ
ให้อยู่นี่แหละไว้เดี๋ยวพี่เคมาตกแต่งห้องให้เนาะเอ๊ะตกแต่งด้วยอะไรดีนะ
เฮ้ยแต่ว่าน้องวิ่งหนีได้พี่เคนต้องผูกเชือกไว้ก่อน
ปักแป๊บปักแป๊บเอาตรงนี้เนาะ
นั่นแหละผูกไว้เลยคนละข้าง
อ่ะเด็กๆอยู่ดีๆนะอย่าหนีไปไหนล่ะอย่าดื้ออย่าซนนะ
แค่นี้ก็หนีไม่ได้แล้ว ให้ดูดิเฮ้ยสวยอ่ะเขาชอบอ่ะออกสีน้ำเงินโทนสีม่วงอ่ะ
สีแปลกจุงเบย
แต่ไอตัวข้างๆนี่มันมันหอนซะนะแบบหลอนเลยอ่ะ
ดูดิมันขู่กันใหญ่แล้วอ่ะ
น้องขู่เหรอ
<laughs> ตกใจเพื่อนใหม่
นึกว่าน้องหอนแล้วในวันนี้ก็มาถึงเราจะไปปราบมังกรกันจะไปตีตบกับมังกรนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่โลก The End นะคะที่เราใส่ mod ลงไปเนี่ยเราจะไปเจอกับตัวอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปมากสักเท่าไหร่หรอกเนาะก็จะหลักนะคะก็จะมีพวกยา slow falling อะเนาะแล้วก็พวกยา strength แล้วก็แอปเปิลทองนะคะ
หาก็แค่มังกรลำหน้า หลับตายิงธนูยังได้
ไอ้แค่มังกรนะมันปกติอยู่แล้วแต่ว่าเขาใส่ mod ไปเพิ่มอ่ะเขาไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรแปลกๆหรือเปล่าอะดี
อ้าใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
เอ้ยหลายอย่างไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองไปดูอ่ะเราต้องไปที่ Stronghold กันก่อนนะคะเอ้ยเดี๋ยวให้เคนตามเขามาเลยนะ
ไปด้วยไปด้วย
อย่าลืมเตรียมแอปเปิลทองไปเยอะๆด้วยแล้วก็ถังน้ำมาเตรียมไปด้วยนะเอ้ยมันอยู่ไกลไหมเนี่ยลูกกระตาเอนเดอร์จะพอปะเนี่ย
เฮ้ยเหลือเฟือนะพี่เคนครับไว้ให้ตั้งเยอะ
ฮะฮะฮะว่าจะถึงโอ้ยหืดขึ้นคอเฮ้ยแถวนี้เปล่าอ่ะเฮ้ยมันก็แตกไปหลายลูกกันเนี่ยแต่อยู่ดิไม่น่าจะใช่เนี่ยลองไปต่อดีกว่าเนาะ
อยู่ที่พี่เคนอีกสองลูกนะถ้าไม่พออ่ะ
เฮ้ยมันน่าจะไปต่อปะเนี่ยเฮ้ยมันตกลงแถวนี้ปะ
อาจีเอ๊ะอ้าวมันตรงแล้วมันตรงแล้ว
อ๋อมันย้อนหลังเหรอ
ไหนลองดูดีเอาใหม่เอาใหม่
ไหนลองอีกทีดิเพื่อความมั่นใจอะพี่เคเราต้องแบบ
อ้าวติดต้นไม้เฉย
ทดสอบนะ
เอ้ยพังแล้ว
อ๋อมันแตกเฉย สวัสดีคุณจิงโจ้ดึงดึงกระดึง
คุณจิงโจ้เห็น Ender Dragon ไหม
โอ้ยถ้าเห็นก็ไม่ใช่จิงโจ้แล้ว อยากโดนจิงโจ้ต่อยเปล่า ยิ่งมีกล้ามอยู่ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมันตกตรงนี้
เฮ้ย มันตกเขาแถวเนี้ย
ไหนลองนี้ลองนี้อีกรอบนึงอีกรอบนึง
อีกที่อีกที่เฮ้ยพี่เคน confirm confirm
อ้าวเฮ้ยไปไหนอะ เอ้ยมันมุดดินมาแล้วอ้ำ
ยังมันตกอยู่แถวนี้ไงเฮ้ยพี่เคนแน่นวันเลยมันอยู่แถวนี้เราจะขุดลงไปเลยเนาะปั๊มมาดิปั๊มปักทอสให้ด้วย
นี่ไงขึ้นมาแล้ว อ่ะแล้วลงไงอ่ะ อ่ะลงนี้เลยเหรอ
ใช่ต้องลงแบบนี้นี่แหละทางลัดทางด่วน
รอด้วย
ทางผ่านทางด่วนของเราเลยทางเนี้ยเฮ้ยพี่เคนปักทอสไอ้ดีมองไม่ค่อยเห็นเลย
นี่เลยแพ็กเกจเร่งรัด
แล้วก็ขยับไปด้วยนะเฮ้ยถึงแล้วมันเป็นถ้ำเหรอ
โอ้โหล่นตุบเลย <laughs> อ้าวแล้ว stronghold อยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดีอยู่ไหนอ่ะ
อาจีโอ้เราเจ๊งแล้วฮือหลงทางแล้ว
อันน่าค่อยๆหากันไปก่อน
ไม่เห็นมีเลย stronghold อ่ะ
อ้าวก็ลูกกระต่ายเอนเดอร์บอกว่ามาแถวเนี้ยนั่นไงประตูทางเข้าอยู่ตรงนั้น
อ่านั่นไงมีแสงด้วย
ไปเลยพี่เคนเร็วเข้าเร็วเข้าตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้ว
ไหนไปดูดี
ไปดูดิ stronghold มันอยู่แถวไหนเนี่ย
เจ้า Ender Dragon พี่เคมาแล้วอย่างนี้ซะให้ยากเลย
เอ้ยเราหลงทางปะเนี่ย
ทางนู้นเหรอ
เราต้องมาทางนี้ปะน่าดิโอ้ยเขาก็หลงทางนะเนี่ย
ไม่หลงก็ไม่ใช่อ้อมมาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเขาดูทางนี้กันดิโอ้โหนี่มันจะขึ้นหรือมันจะลงกันแน่เนี่ยเอ้ยมาทางนี้แล้วพี่เคน safe zone
ไปเรื่อยๆต้องเจอสักวันแล้วนะ
เฮ้ยมีลาวาด้วยตรงเนี้ย
โอ้โหพื้นทะลุเลย <laughs> เฮ้ยทางนั้นน่าสงสัยอ่ะ
เฮ้ย เราต้องไปอ่ะเฮ้ยไปทางไหนนี่เนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเฮ้ยทางนี้ทางนี้
ทางไหนก็ได้อ้อมไม่เอาทางเจอ creeper นะ
<laughs> รู้สึกสับสนในชีวิตนะเนี่ยอืมเดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ย อุ้ยกล่องอ๋อมีหนังสือ enchant ด้วย
อ่ามีของดีๆป่ะ
เฮ้ย ไอเก็บไว้ก่อน <laughs> แบบว่าเจ้าหนังสือ enchant ไม่ได้นะต้องขอเก็บไว้ก่อนเนาะแอปเปิลก็ต้องเก็บชอบมากเลยแอปเปิลเนี่ย
อ๋อสุดยอดไปไปทำแอปเปิลทองเนาะ
ใช่เขาชอบกินแอปเปิลทองกันมากๆเลย <laughs> ชอบกินของแพงเนาะเป็นไงพี่เคนห้องนี้ห้องนี้นี่ไงเขาเจอแล้ว
ฮ่าเจอแล้ว
ไอ้เจ้าแมงสำง่ามอีกแล้ว
เย้ lucky
เดี๋ยวดูแอปเปิลไปก่อนนะเอ้ยอย่าตายนะพี่เคนขอบอกเลยห้ามตายนะเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ไอ้ดุกดุยมาดุกดุยมาว้าโอ้ยลาวาลาวาโอ้ตายแน่ตุยแย่แล้วตุยแย่แล้ว
พี่เคนต้องถ่วงเวลาให้เขา เดี๋ยวเขาจะวางดวงตา Ender พี่เคนต้องแบบเป็นใส่แทงให้เขาไปก่อน
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทงอะไรอะลาวาจะเผาพี่เคนตายเนี่ย
โอ้โหอ๋อลูกตามีแค่อันเดียวเองเหรอเนี่ย
โอ้ได้ดุกดุยขยันเกิดจงอ๋อเอาไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เอ้ยเขาทำลายกรง spawn แล้วมาแล้วพี่เคน
อุ้ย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 ช่วยเลยครับช่วยเลยครับไปแล้วจ้าไปอยู่แล้ว
เร็วเข้า ไปแล้วไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปโลกมังกรกันต่อเลยเนาะเอาละถึงแล้วพี่เคนมังกรเกิดแล้ว
อ่าล่าสักทีโอ้ยไอ้ดุกดุยเยอะเกิน
เฮ้ยเรามาเกิดในห้องกำแพงแบบ The End เลยอะ
โอ้ทำไมไม่ชิดเงี้ย
เฮ้ยเตรียมยงเตรียมยาไว้เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยก็แค่ Ender Dragon แล้วน่ะ
อันน่า Ender Dragon ก็เหอะเนี่ยลองดิขุดไปก่อนดิ
ขึ้นไปดูดี Ender Dragon จ๋าพี่เคนมาแล้วคิดถึงกันหรือเปล่า
อันนี้เอาไข่มังกรกลับไปด้วยเลยนะเดี๋ยวถึงแล้ว
อ่าถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วพี่เคนโหโห
เอ๊ะอะไรอ่ะ
อีอย่างแวะ
ว้าเออเอ้ยตัวอะไรโอ้ยเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ว้า ว อ๋อโห เดี๋ยววุ่นวายไข่กระจาดมากเลยเนี่ย
โอ้โห Enderman มาไหนหมดอ่ะว้า
เอ้ยตัวอะไรมั่งเนี่ยทำไมมันเยอะจุง
Creeper Enderman โอ้โหตายแล้วอ้าวว้าวมันบึ้มได้ด้วย
โอ้โห Enderman Creeper เหรอเออระเบิดตุ้มโอ้โห
โอ้โห อุ้ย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 
โอ้ย แมงมุม Creeper ก็มี
โอ้ยพี่เคนไปทางนู้นแล้วนะว้า
ไอ้เจ้า Blaze Ender ก็มีเหรอ
โอ้โหเยอะเกิน
เอ้ย แล้วมีพวก devil ด้วยเหรอโอ้มันยิงเลเซอร์ได้นะ
เดี๋ยวก่อนอ้าว นี่มันตัวอะไรเนี่ยไม่เห็นเตี้ยมาก่อนเลยโอ้แย่แล้ว
ระวังนะพี่เคน ระวังระวังมันยิงเลเซอร์ได้
ว้า
เอ้ยอู้เยอะมากเยอะมากเยอะเกินไปไหม
อุ้ยเกือบตายนะเกือบกินแอปเปิ้ลไม่ทันน่ะ
โอ้ย เยอะเกิน โอ้ยโอ้อุปสรรคเยอะเฮ้ยพี่เคนไม่น่าจะง่ายแล้วล่ะ
เฮ้ยอีกหลอดนึงว่าอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย มันมีหลอดเลือดบอสอีกตัวนึงเฉย
มีบอสอีกตัวด้วยอ้าวตัวเบลเลอร์เลยโอ้โห
เฮ้ยเป็นนักเวทนะดิใช่ป้าเขาเห็นมันใส่ชุดสีขาวๆอ่ะ
มีปีกด้วย
มัน warp หนีได้นะระวังนะมัน warp ได้
เดี๋ยวพี่แค่จัดการอีกตัวให้
เอาฟันเลยพี่เคนเอาดาบพิษฟันมาเลยอุ้ยเดี๋ยวเขายุ่งกับมังกรอยู่อ่ะ
อู้อู้อู้ อู้อุ้ยไอ้บอสอีกตัวไม่เท่าไหร่ไอ้ creeper เนี่ยตัวอุ้ยตัวดีเลย
โอ้ โอ้ เฮ้ยเก็บลมหายใจมังกรไม่ทันน่ะเฮ้ยพี่เคนไม่น่าจะได้เก็บง่ายๆเนี่ยดูดิ
โอ้เยอะเกินเดี๋ยว
โอ้ยแค่ธรรมดาก็แบบตรึงมือจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
มาจากไหนกัน อ้าว อะเด๋เฮ้ยมัน warp ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เคนฟันตั้งนานน่ะ
เอ้า เดี๋ยวมันก็มา
เฮ้ย
โอ้ยทางนี้ก็ตรึงมือมากเลยอ่ะ
มันหนีไปฮิวเหรอ
โอ้ยพี่เคมาช่วยเก็บลมหายใจมังกรหน่อยดิ
อาจีอ้ามันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องทำลายคริสตัลก่อน
โอ้โหใครยิงเลเซอร์ใส่อุ้ยอุ้ย
โอ้โห มีแมงมุม creeper ด้วยเหรอโอ้โห
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ทำไมมันเยอะจุง
อ้อมช่วยพี่เคนด้วย
แล้วเราจะรอดกันไหมเนี่ย
โอ้ใส่อะไรไปเยอะแยะเนี่ยตายแล้ว
เอ้ยใส่แค่ไม่กี่ mod เองนะโอ้โหแต่ว่าทำไมมัน spawn เยอะจุง
เฮ้ยกำลังซัดกับบอสอยู่เอาตัวนี้ก่อนเป้าเอาตัวนี้ก่อนเป้า
เฮ้ยระวังนะระวังนะ โอ้นั่นเหรอบอสตัวสีขาวๆอะเหรออู
ตัวสีขาวๆอ่ะ
้ ตัวใหญ่น่าดูเลยอะอ๋อมันเป็นนักเวทใช่ป่ะรู้สึกมันจะ spawn ลูกน้องได้นะเนี่ย
ว้าไอ้ creeper มาหาพี่เคนอีกแล้วโอ้โอ้โอ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้อยู่ใน
้
Nether เหรอเนี่ยมาอยู่แล้วเนี่ยโลกมังกรเนี่ยโอ้
โอ้ยช็อกแป๊บ
เอ้านอนหงายท้องตายได้ด้วย
นี่เลยไอ้เคนจะซัดให้ตายเลยไอ้บอสบ้า
เฮ้ยนั่นไงบอส โอ๊ย ทำไมตัวลอยอ่ะ
นี่ไง นี่ไงซัดเลยซัดเลยเจอดีแน่เจอดีแน่
<laughs> อู้ พี่เกม warp หนีได้ด้วยอ่ะ ไอเบน Ender มัน warp หนีได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันติดพื้นอยู่อ้ำได้โอกาสแล้ว
ไอ้เราต้องฟันมันมันจะได้ drop ของบางตัวเนี่ยมันแพ้น้ำนะ
หวังว่าโอกาสจะไม่เกลือนะ
เพราะว่าพวก Ender มันแพ้น้ำพี่เคนโอ้โหดูดิมันโจมตีเขาไม่หยุดเลยอ่ะมันตามเป็นวิญญาณตามติดเลยอ่ะโอ้โหมันตามเป็นเงามันแทบจะสิงเขาอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยดีเนี่ยว่าเตรียมยามาบ้างอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย creeper อีกแล้วโอ้
โอ้ยทำงานลำบากมากเลยดูดิโอ้โหนึกว่าจะมีแค่มังกรอย่างเดียวไอ้เนี่ย
น้อยแน่ จะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วน้อยน้อย
โอ้ยอุ้ยมันบินได้ด้วยหรอบินสูงด้วยไอตัวเนี้ยอ๋อมันยิงเลเซอร์ได้นะ
เอ็งตายแน่ ไอตัวแดงๆอ่ะมันปาตีศูนย์ด้วยนะอ้าวระวังนะ
อ๋อ มีบางตัวก็เห็นมันยิงเลเซอร์ได้ด้วยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเราต้องจัดการกับมังกรก่อนเป็นเป้าหมายหลักของเราเลยเพราะว่าจะได้เลเวลอย่างเยอะ
อ้าว อะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหันหน้าแป๊บเดียวบอสหายไปไหนแล้วอ่ะ
มัน warp หนีอะดิ
เอาตีไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับมา
เดี๋ยวมันกลับมาพร้อมเลือดเต็มเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันใช้ที่ฮิวอะไรอ่ะเพราะว่า
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
เห็นหลอดเลือดมันลดแล้วมันก็กลับมาหลอดเลือดเต็มอ่ะเฮ้ยบอกนะมันใช้ที่ฮิวอันเดียวกันแบบพวกนี้ปะเนี่ย
โอ้ไม่
หรือว่ามีลูกน้องฮิวให้เป้าอ่ะ
สิ้นหวังแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราต้องฆ่ามังกรให้ได้ก่อนนะ
โอกาสนี้ละอ้าวอีกตัวไม่อยู่รีบฆ่าบอสมังกรกันเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวนี่มันต้องทำลายคริสตัล Ender มังกรก่อนอุ้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดอะดิไม่มีพวกลูกสมุนมายุ่งกับเขาอ่ะ
อุ้ยตัวแย่ตัวแย่แน่เลยวันนี้
โอ้ยดูดิเอ้ยไม่น่าจะรอดนะเนี่ยเราสองคนเนี่ย
อุ้ยสัตว์แอปเปิลทองเป็นน้ำเลยเนี่ย
ยังเหลืออีกหลายลูกกันเนี่ยโอ้โหพี่เคนแอปเปิลทองก็ลดไปเหมือนกันแหละเฮ้ยเตรียมมาเยอะปะเนี่ยเอ้ย
เยอะอยู่เยอะอยู่
เอ้ยจัดไปอีกหลายๆดอก
เหลือยี่สิบกว่าลูกอ่ะ
โอ้ยข้างล่างก็เยอะโอ้โหมันจะเยอะทำไมเนี่ยเยอะไปไหนโอ้ย
ว้าอ้าวมีเจ้าเบรดด้วยโอ้เจ้าเบรดยิงลูกอะไรอะสีม่วงๆอะ
โอ้โห มันเยอะกันไปไหม
โอ้โหระวังนั้นแรงมาก
เอ้ยนี่มันแกล้งกันชัดๆเลยอ่ะอุ้ยดูดิเบดเอนเดอร์โอ้เฮ้ย
ไอตัวนั้นแหละอุ้ยยิงแรงมากเลยอะ
มันโหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแต่มัน drop ของนะพี่เคนต้องคอยแบบโดของเก็บของ loot ของมานะ
มันก็จะ drop ของเราเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยเหมือนบางทีมันยิงกันเองปะเนี่ยโอ้โหดูดิมันจะบึ้มแบบบึ้มมาหาเราท่าเดียวเลยอ่ะ
ไอตัวใส่ชุดคลุมสีขาวๆวิ่งบินอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบอสมาอีกแล
อ๋อมันเป็นบอส้มันเป็นบอส
ว ว้า
เฮ้ยพี่เคนเราเสียเปรียบป่ะเสียเปรียบมากๆเลยดูดิ
โอ้ยไม่มีที่ให้ยืนแล้ว
โหมันสร้าง damage ทั้ง map ปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมตัวให้พร้อมนิดนึงโหค่อนข้างอันตรายเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้แย่แล้ว
เฮ้ยไม่ปลอดภัยสุดๆอ่ะมีความเสี่ยงสูงเนี่ยที่พวกเราจะตายอ่ะ
นั่นนี่เอ้ยแล้วบอสอีกตัวให้พี่เคนตีไปตั้งครึ่งหลอดแล้วอ่ะเลือดมันกลับมาเต็มหลอดเลยอ่ะ
พี่เคนถือโทเทมไว้เลยนะถือโทเทมไว้เลยพี่เคนเผื่อพี่เคนตายไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ไม่ตายหรอกนะทึกทึก
อ๋อหนีให้รอดนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะคอยราดน้ำจากพวก Ender มันไม่ชอบน้ำอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวยิงเลเซอร์มาอีกแล้วอ่ะ
จะ creeper Ender มันเต้มันระเบิดไม่ได้ดิ
เฮ้ยแต่มันก็แพ้ธนูเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วบอสอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจะไปยุ่งกับมันเลยอ้าวเดี๋ยวมันก็ warp หนี
ถ้างั้นเราจัดการมังกรกันดีมากเผื่อมันจะหายไปหรือว่าเผื่อแบบว่าเราจัดการมันทีหลังอ่ะ
อันนี้อ้อมสังเกตป่ะเจ้ามังกรอ่ะมันไม่เห็นลงมาเลยอ่ะ
อ๋อทำไมไม่ลงมาก็ไม่รู้เนาะหรือว่าข้างล่างอะบ๊อบมันเยอะมันก็เลยไม่ลงมาปะ
อ้าว
<laughs> มีกระเด้งด้วยอ่ะมีจังหวะกระเด้งด้วยเห็นปะ
เจ้ามังกรบอกว่าโอ้ยข้างล่างชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยอยู่ข้างบนดีกว่า
<laughs> ข้างล่างวุ่นวายน่าดูเลยอะดูดิ
เอ้ย Ender Dragon มาช่วยกันหน่อยแล้ว
โอ้ย ไอ้เจ้าเบดเอนเดอร์โอ้ยธนูไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะไม่แพ้ธนูอ่ะ
เยอะเกิน
อ๋อมันต้องการให้เราเข้าไปฟันใช่เปล่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยพี่เคมัน drop เบสแท่งไฟด้วยล่ะ
เราใช่ไหม เราใช่ไหมจะตายแล้ว
ใช่เราจะตายแล้วโอ้โหนี่มีนักเวทมาตั้งหลายตัวเนี่ย
อดทนไว้อย่าเพิ่งยอมอุ้ย
โอ้ยไอ Ender Creeper เนี่ยมันวุ่นวายมากเลยอ่ะว้ายวุ่นวายไข่กระจาดมากเลย
บอกเลยไม่รู้จะตีใครเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวชีวิตไม่ปลอดภัย เราจะตุยเย่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคนมาหลบตรงนี้ได้นะอยู่ในน้ำก่อน
อยู่ในน้ำมาชีวิตค่อยดีขึ้นหน่อยเนาะแต่เจ้าเบรน่านี่
แล้วเขาจะจัดการมังกรแล้ว
มันยิงอัดตัวพี่เคนนะโอ้ยอย่างแรงเลย
เขาก็โดนเหมือนกันนั่นแหละ
กระโดดหนีไม่ทันด้วย
โดนกันทั้งคู่นะเนี่ยแต่เราต้องฆ่ามังกรให้ได้ก่อนมันเป็นเป้าหมายของหลักของเราเลยแหละ
อดทนไหว
อ๋อฮะแล้วเราจะไป End City ไหวปะเนี่ย
end game แล้ววันนี้บอกเลย
ถ้าตายนี่ end game เลยนะ เอ้ยครึ่งหลอดแล้วอุ้ย
อีกนิดเดียวอ้อม
หลังจากที่ยิงมันนาน
ว่าแต่ว่า Ender Dragon มันจะไม่คิดว่ามันจะลงจริงๆเหรอเนี่ย
มันไม่ลงมาเลยอะพี่เคนดูดิมันไม่ลงมาข้างล่างเลยอะมันบินวนอย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยนอกจากมันไม่ลงแล้วนะมันไม่ยิงด้วยเนี่ยดูดิจะเก็บลมหายใจมันก็เก็บไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยตอนแรกมันก็ยิงอยู่นะแต่ทำไมตอนนี้ไม่ยิงแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยบอกเซ็งข้างล่างมาเยอะเกิน
มันไม่ได้ลงมาข้างล่างแล้วไงมันก็ไม่ยิงแล้วโอ้โหรู้สึกว่ามังกรมันจะสับสนในเป้าหมายปะเนี่ยดูดิ ไม่โจมตีใครเลยอ่ะโอ้ยพวกนี้ก็เยอะจริง
อย่าให้ creeper ระเบิดนะอ้อมโอ้ยกลับบ้านเก่าเลยนะเยอะขนาดนี้
เยอะจุง ไอ้ยทำไมพวกนายเยอะอย่างเงี้ย Ender Creeper
โอ้ยตันแล้วตันแล้วโอ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยมังกรเกือบแล้วพี่เคนนิดเดียวทนไว้ทนไว้
ยิงไว้อ้อมยิงไว้โอ้ยพี่เคนออกไปข้างนอกไม่ได้เลย
นี่ถ้าไม่ได้เอาน้ำมานี่จบข่าวเลยนะเนี่ย
<laughs> ดีแล้วทำน้ำอมตะได้เนี่ย
ลาก่อยนะ
ถ้าไม่มีน้ำอมตะก็แย่เหมือนกันนะ
ดีนะว่าลาดน้ำได้อ่ะเฮ้ยมังกรใกล้ตายแล้วพี่เคนเราจะได้เก็บเลเวลกับไข่มังกรแล้ว
เร็วเข้าพี่เคนก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันนุ้ย
เฮ้ยกินแอปเปิลทองไว้ดิ
มันจะหมดแล้ว
อันน่ามังกรจะตายแล้วพี่เคนนิดเดียวโอ้ย
โอ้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 ดูดิ creeper เต็มเลย
โอ้ย เขาโดนรบกวน <laughs> ดูดิมีแต่คนอยากมาโจมตีเขาอ่ะ
ระวังมันบึ้มใส่นะอ้าวหมูเยอะ
โอ้ยพวกนายนี่เซาซีจริงๆเลย
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
โอ้ยดูดิระเบิดบึ้มตลอดเลยอ่ะทำไมมัน spawn เยอะจังเลยอ่ะ
หน้าดีค่ายังไงก็ไม่ลดลงเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหมันเยอะมากพี่เคน
โอ้อย่างนี้น่ามันทำฟาร์มอัตโนมัตินะถ้าจะเยอะขนาดเนี้ย
มันมาตลอดเวลาเลยอ่ะ เอ้ยมันไม่ drop อะดิไอ้พวกเนี้ยมัน drop แต่ Enderman นะดิ
<laughs> ชี้โอ้เซ็งเลย
มัน drop เป็นบางตัวมันต้องทำเจ้า Blaze Ender มันจะ drop แท่งไฟอ่ะเฮ้ยฆ่ามังกรได้แล้ว
เย้ชโย
เฮ้ยกว่าจะตาย
โอ้โอ้โอ้
มันไม่ลงมาให้ฟันเลยอ่ะ
ทำไมวันนี้มันระทึกขวัญขนาดนี้เนี่ย
แล้วที่ขวานในตัวที่มันระเบิดได้ปะเนี่ย
ใช่ดีเยอะเกิน
มันรอระเบิดบึ้มใส่เราอยู่เนี่ย
มันรอบึ้มเราอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเลเวลเลเวลขอลุ้นเลเวลก่อนเฮ้ยขอเลเวลเลยนะเฮ้ยเลเวลขึ้นแล้ว
เย้ชโย
เฮ้ยอย่าเพิ่งระเบิดอุ้ย ระเบิดจุงโอ้โหพี่เคนที่ฟาร์มเลเวลอย่างดีนี่เนี่ยดูดิ
รีบเก็บเวลรีบเก็บไข่รีบปิกบ้านกันเถอะโอ้ยจะตายแล้ว
ยังยังยังมีเลเวลอยู่ตรงนั้นยังเก็บไม่หมดเลยเลเวลอ่ะ
แล้วเจ้าบอสเมื่อกี้มันไม่กลับมาเลยอ่ะไปแล้วไปรับไม่กลับมา
เออมัน warp หายไปเลยเนาะ
ดีแล้ว
ให้มัน warp หายไปก่อนพี่เคน
<laughs> ไม่ต้องกลับมานะ
ตอนนี้สู้ไม่ไหวนี่ไงมัน drop ไปแท่งไฟด้วยล่ะแต่ว่าเป็นแท่งไฟอีกแบบนึงนะ
แล้วเนี่ยพี่เคนได้กล่องอะไรก็ไม่รู้จาก Ender Dragon เมื่อกี้ หน้าตาแปลกๆอ่ะ
อ๋อ คล้ายๆถุงสมบัติใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านกันนะพี่เคน
อย่าเพิ่งกดนะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องการไข่มังกรกันอะ
ยังใช้ไม่เป็นเลยอย่ากดแล้วตู้เย่นะ
<laughs> อาจจะตุยเย่ก็ได้นะ <laughs> อุ้ยพี่เคนดูดิมันเยอะมากเลยอะโอ้ยไม่หวัดไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์
โอ้ยเยอะเกิน
อ๋อเราจะเคลียร์ยังไงเนี่ยโอ้มันเกิดตลอดเวลาเลยอ่ะเฮ้ยต้องกลับบ้านแล้วพี่เคนไปตั้งหลักก่อนเราต้องไปเตรียมของให้มันเยอะกว่านี้ถ้าจะมาโลกดีเอ็นนะ
ได้ไข่ยังได้ไข่ยัง
เอ้ยยังเลยดูดิไม่ได้จังหวะเลยอ่ะ
เร็วเขา
จังหวะไม่เหมาะเลยอ่ะโอ้โหมันวุ่นวายมากเลย <laughs> โอ้ยมันกัดตลอดเวลาเลยอ่ะดูดิโอ้ยเดี๋ยวกันจะตายอีกแล้ว
เราต้องการคนเสียสละบอกเลย
บอกเลยเลยล่ะดูดิ
เอาเสียสละเลย
ดูบอกเลยดิ เอ้ยไข่มังกรเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงขอเวลานอก โอ้ย
โอ้ยพี่เคนล่อไว้ยังไงมันก็ไม่มาเนี่ยมันเยอะเกินอ่ะ
นี่กะไม่ให้แบบพักผ่อนเลยเหรอเนี่ย โอ้ยโจมตีไม่ยั้งอ่ะคิดดูดิ
แอปเปิลทองพี่เคนเหลืออีกสามลูกละอ้ำ
โอ้ยหิวอะไรเขานักหนา
ได้ยัง
เราต้องกลับไปเก็บของเผื่อๆไว้นะพี่เคนต้องกลับไปแบบว่าเตรียมของมาเพิ่มอ่ะถ้าเราจะไปโลกดีเอ็นอ่ะ
โอ้โหยังจะไปอีกแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ตายแล้ว
ต้องไปดิมันมีของที่เราอยากจับอยากเลี้ยงตั้งเยอะแยะ
โอ้ยแล้วขากลับเข้ามาพี่เคนจะเจออยู่พรุ่งนี้กันเนี่ยโอ้ตายแล้ว
เอ้ยเออพี่เคนกลับบ้านแล้วกลับบ้านก่อนแล้ว
ว้าไปเร็ว
เร็วกลับไปเตรียมของก่อน
โอ้ดูนี่มันปลาหอกมาใหญ่แล้วอ่ะ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยอีกตัวหนึ่งก็ยิงเลเซอร์ได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วจ้า
เดียเนี่ยบอสไม่อยู่เนี่ยถ้าบอสอยู่อ่ะมันต้องแบบ spawn ลูกน้องออกมาเพิ่มอีกอ่ะ
ไปแล้วลาก่อยยาฮูชเวบ
ไปพี่เคน กระโดดลงบ่อกันแล้ว เฮ้ยถึงบ้านแล้ว
หารอดแล้วอุ้ยนรกเลยเมื่อกี้
เฮ้ยขอพักหายใจหายคอกันนะเฮ้ยเมื่อกี้ใจคอไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยก็นึกว่าเขาจะตายแล้วอ่ะ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนี่นี่อ้อมนี่นี่
อันนี้แบบว่าไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่ามันมีพวกนี้อย่างเยอะเลยอ่ะ
กล่องอะไรไม่รู้ว่าดูดิ
เฮ้ยเหมือนจะเป็นถุงสมบัติของ Ender Dragon เลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคพี่เคนทำดีมากเกมแมว
เย้เชียว
ก็โอเคค่ะวันนี้ก็เอาชีวิตรอดใน mod หนึ่งจุดสิบแปดไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจมาเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย